เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว บ้านของผม อยู่ใกล้วัด คืนนั้น ผมไปกินเหล้าที่บ้านเพื่อน เวลากลับบ้าน ต้องผ่านหน้าวัดทุกวัน คืนนั้น เป็นวันพระใหญ่ ขณะที่กำลังจะผ่านวัด เพื่อนปวดฉี่ เลยจอดรถ ตรงริมน้ำหน้าวัด ผมรอเพื่อน อยู่ที่มอไซค์ ขณะ ที่กำลังยืนรออยู่นั้น ผมรู้สึก เยือกเย็น ในหัวใจอย่างบอกไม่ถูก พิษเหล้าก็ดูเหมือนจะหายไปเกือบหมดสิ้น เลยหยิบขวดใหม่มาดื่ม เพื่อเติมความกล้าหาญ ให้ตัวเองสักเล็กน้อย ขณะที่ใช้หลังมือปาดเหล้าที่มุมปากพอดี มองเห็นภาพนั้นเข้าเต็มตา นั่นคือ ตาลดำๆสองต้น กำลังโยกเยกไปมา ท่าทางเหมือนเป็นขา ที่กำลังจะก้าวเดิน แว่วเสียง มาพร้อมกับสายลม เพื่อนให้ผมยืนรอ บอกว่า จะไปหาแฟนแป๊บเดียว รออยู่ตรงนี้นะเว้ย เดี๋ยวกูมา พอพูดจบ ก็รีบเดินไปบ้านแฟนทันที ปล่อยให้ผมยืนรอคนเดียว ไม่ช้า ผมหันไปเจอภาพสยองเข้าเต็มตา นั่นคือร่างของอมนุษย์ สูงริบลิ่ว ราวต้นตาล เดินโยกเยกเข้ามาหาช้าๆ พลางส่งเสียง ไปด้วย มือทั้งสองข้างใหญ่เท่าใบลาน ซาวมือ เข้ามาหาผมดังแก๊กๆจนผมสั่นไปทั้งตัว หลับหูหลับตากอกเหล้าลงคอ ชนิดไม่ยับยั้ง หมาเจ้ากรรม ก็ดันหอน ขึ้นมาดังบาดใจชะมัด กาลเวลาเหมือนหยุดนิ่ง อยู่กับที่ จนผมแทบจะคลั่งใจตาย ผมร้องตะโกนด้วยความอัดอั้นครู่ใหญ่ ก็เห็นเพื่อนเดินจ้ำเข้ามาหา พอขึ้นรถได้ ผมรีบบิดไม่ยั้ง จนถึงบ้าน เช้าต่อมา ผมได้ไปหาหลวงพ่อที่วัด เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เจอเปรตเมื่อคืน ให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่า เปรตตนนี้คือเปรตทิพย์ หรือเรียกว่าเวมานิกเปรต หนึ่งในสิบสองของตระกูลเปรต เปรตตนนี้ตอนมีชีวิตอยู่ เป็นมัคคทายกที่วัด ชอบฉกฉวยโอกาส เอาประโยชน์ ฉ้อโกง ขูดเลือด ขูดเนื้อ คนที่มาทำบุญ แต่ด้วยเคยรักษาศีลอุโบสถเพียงครึ่งวัน และเคยให้ทานผู้ที่มารักษาศีลอุโบสถเมื่อตายไป ด้วยผลบุญนี้จึงเกิดเป็นเทวดาในเวลากลางวัน และด้วยผลกรรม จึงเป็นเวมานิกเปรตตอนกลางคืน ใช้เล็บกรีดเนื้อตัวเองเป็นอาหาร